หมากเขินดังไกลระดับเอเชียยกคิมคนสำคัญน้องเมยตัวจริง ทำเอาพระเอกสุดหล่อหมาก ปริญปลื้มสุดๆเลย เพราะปีนี้ละครอกเกือบหักแอบรักคุณสามี ที่เจ้าตัวนำแสดงมีชื่อเข้าชิงรางวัลในระดับเอเชียหลายรางวัล ล่าสุดหนุ่มหมากเผยเรื่องนี้ว่า ที่ปีนี้ได้เข้าชิงหลายรางวัลระดับเอเชีย บอกตรงๆก็ดีใจมาก ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร ขอบคุณแฟนๆทุกคน ทีมงานดีๆ พี่แอนทองประสม พี่แอลอำไพพร และน้องมิวนิษฐา ที่ร่วมงานสร้างผลงานออกมาได้ดีขนาดนี้ พอมันเป็นเอเชียก็ดีใจครับ แค่มีชื่อเข้าไปก็ภูมิใจมากๆแล้ว ถ้าได้จริงๆก็อยากไปรับรางวัล เรื่องนี้บอกตรงๆมันภูมิใจมากๆ เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่หยุดอยู่กับที่ แต่ลุ้นรางวัลเรื่องอื่นด้วยไหม หลังจากนี้ยังไม่ทราบเหมือนกัน แต่ละครตราบฟ้ามีตะวัน on air อยู่นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังจะ on air คือเกมล่าทรชน เรื่องรับรางวัลคิมดีใจครับ ผมก็ไปเล่าให้เขาฟังจริงๆ ต้องยกเครดิตให้น้องคิมด้วย เพราะว่าเขาเป็นคนต่อบทให้ซ้อมเป็นเมยให้ กับเรื่องแต่งเป็นนักศึกษาแล้วยังหน้าเด็ก ก็ขอบคุณครับ ดีแล้วที่ดูไม่ห่างจากเก้า ศุภัสสรมาก ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าจะดูโตกว่าเก้าหรือเปล่า เพราะเราเป็นคนตัวใหญ่ น้องเขาตัวนิดเดียว และอายุก็ต่างกัน ก็ดีใจที่สามารถเข้ากันได้และยังน่ารักอยู่